ครับผมสวัสดีครับ ผมสุริยาพาเพื่อนพาพี่น้องมากินอันนี้คือโอ เนาะ เลือดแปลงเนาะ เลือดแปลง นะครับ นี่ครับ เลือดแปลง ไส้อั่ว เนาะอันนี้ก็เป็นผัก อันนี้เป็นพริกเป็นผักกลางเคียงเนาะครับเนาะ ผักก็มีแต่พวกผักบ้านเฮาละผักแพรวผักเออผัก เออ ผักแพรวบอกพริกบอกนาวเนาะนะครับ กะ เอาอยู่ซื่อๆฝนกับสิตกบัดนี้เอา อันนี้ก็น้ำจิ้มของไส้อั่ว นะครับ เออ ไส้อั่วนี่สามสิบบาทนะครับ อัน เลือดแปลงกล่องละยี่สิบห้าบาทเนาะ สามกล่องกะแปดสิบบาทพอดีเนาะครับเนาะ นะ มื้อนี้เฮาก็มาชิม บีบบักนาวใส่ก่อนเนาะ เลือดแปลงบีบบักนาวใส่ก่อนเด้อ ผมสิจวดจวดๆเลยบาดนี้เพราะว่าเวลามันหน่อยเนาะ TikTok ผมบ่ได้ อ่าจวดเลย โอ้ฝนตกครับ เดี๋ยวผมย้ายหม่องก่อนฝนตก
มันมีค่อยมา
มาครับย้ายเข้ามาในโฮมแล้ว
กันละเอินมากินข้าวบ่แม่นลูกเต้าละเอินกันกิน
บางหันนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะบัดนี้ย้ายเข้ามาในโฮมแล้วจวดครับผม
บ่คือกับบ้านของคอยกับเฮือนคอยคอยยามเขาสิกินบ้านเฮาละเอินกันจนวิน
อย่าไปคิดอิหยังมากมาย คำใหญ่ๆเลย
บ้านเฮาละเอินกันจนวินฝรั่งสิกินคืนอยู่เกียดลายฝรั่งสิกินกันอยู่เกียดลาย
อืม อืม
มีมือสามข้างบ่คิดว่าสิมีมือสามชั้นลักเสียคอยกันโอ้ยยังแม่นคอยสวยยังแม่นคอยสวย
ต่อครับต่อ ใส่บักพริกเป็นหน่วยเลย อืม สุดยอด อ่ะ บอกพริกคำละหน่วยเลย
เกียดลาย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 โอเกียดลายเกียดลายจากลูกผู้ใดรักเสียคอยคอย
อืม
เส้นนั้นละเมียคอยแห้งแพงเพราะว่ามันแข็งแล้วเอาไว้ถ้าใส่
บ่มีโอกาสจะได้บอกเว้ยมันยำแล้วมันละมุน
ที่มันอ่อนๆเราบ่อ่อนซ้อนดอกแม่ใหญ่เขียว
มันแซ่บอีหลี อยู่แถวบ้านผมนี่ล่ะ
เผลอไปแป๊บเดียว นอนหลับละเผลอไป
ลุงบอกว่าชัด
ไปอีกคำครับ
มันอยากว่า
บ่มีกินข้าวเลยเด้อครับ
เขาบอกว่าแข็งโป๊ะได้พ่อมนะ
แซ่บ อืม
เกียดลาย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 โอเกียดลายเกียดลายจากลูกผู้ใดรักเสียคอยคอย เส้นนั้นละเมียคอยแห้งแพงเพราะว่ามันแข็งแล้วเอาไว้ถ้าใส่
อืม
เส้นใดละที่มันอ่อนๆเราบ่อ่อนซ้อนดอกแม่ไงเขียวนอนหลับละเผลอไปแป๊บเดียวนอนหลับ
ขาประจำผมเลยร้านเนี่ย
ไอ้นึงนะ
ต่อครับ
อันอันที่ยังก่อนแข็งแข็งที่จะว่า
ต่อ อืม
เงียบยังวะเนาะ
โอ้ยเนาะอยู่นี่เขาบ่เอิ้นว่าแข็งหรอกเขาเอิ้นว่ามันมัน
อื ม
จักแล้วมันบ่ฮู้จัก
โอ้ยเนาะเขาบอกยัง